Breaking News เล่าให้เพื่อนฟัง ดราม่ามิล่าถูกน้องชายแทงแต่ครอบครัวไม่สนใจ พี่สาวออกมาเล่าเรื่องว่าแม่รักลูกทุกคนเท่ากัน พยายามรักษาน้องชายให้หายดี และในวันเกิดเหตุได้พามิล่าไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในไทยแล้ว ไม่เคยปล่อยปละละเลย พร้อมถามมิล่าเรื่องที่ผ่านมา2 ปีแล้ว ขุดคุ้ยให้แม่เสียใจทำไม มิล่าออกมาตอบโต้หนังคนละม้วน ในวันเกิดเหตุต้องไปโรงพยาบาลเพียงคนเดียว หมอไม่รักษาแม้จะเลือดท่วมตัว เพราะไม่มีคนมาจัดการเรื่องการเงินให้ วอนป้าข้างบ้านช่วยเหลือ พี่สาวรีบไปหาน้องชายที่โรงพัก ส่วนแม่มาหาที่โรงพยาบาลในวันต่อมา มิล่าย้ำ ทำไมต้องปกป้องน้องชายที่ทำผิด แล้วทำไมมิล่าต้องขอบคุณพี่สาวที่มาช่วยเหลือ ทั้งที่เรื่องราวไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก